สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาชมฝูงควายอีกหนึ่งฝูงของเมืองอยุธยานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับรบกวนพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อจุมพลชัยเลิศครับ
ครับผมชื่อเล่นชื่ออะไรครับพี่
อยู่ ชื่อหมูครับ
อ๋อพี่หมูเนาะ
ครับผมครับ
พี่กัดเหรอครับพี่
ปิ๊กอยู่ตำบลธนูครับอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับผม
อยู่ใกล้ๆลานจอดรถฮอนด้า
ครับฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่
เบอร์โทรก็ 0937610252 ครับ
ครับผมวันนี้เดี๋ยวรบกวนขอเยี่ยมชมควายหน่อยครับพี่
ครับผม
พี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับพี่
ก็ปีนี้ปีที่7ครับ
อ๋อ7 ปีแล้ว
ครับผมครับผม
วันนี้มีแบ่งไหมพี่มีแบ่งไหม
ก็เปิดทุกตัวครับถูกใจกันก็ได้เลยอยู่
อ๋อ ได้ทุกตัวนะพี่เนาะใครอยู่ใกล้ๆแวะมาชมได้เนาะ
ครับผม ใช่ครับได้ครับ
เผื่อทำงานอยู่แถวอยุธยาแถวโรจนะเนาะ
ครับผมครับ
ก็มาเยี่ยมชมได้เลยแถวนี้มีกี่นิคมพี่อยุธยาเนี่ยครับมีบางปะอินไฮเทค
ครับ ไฮเทคบางปะอิน
โรจนะ
นครหลวง
นครหลวง
ใช่
โอ้ก็หลายนิคมเนาะ
หลาย
ถ้าใครอยากเห็น ตัวจริงก็เดี๋ยวมาชม
ได้ครับ
ใกล้ๆเนาะเผื่อเอาไปฝากพี่น้องหรือฝากพ่อฝากแม่เลี้ยงที่ต่างจังหวัดเนาะ
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ครับผมไปพี่รบกวนพาพี่ชมหน่อยครับ ของพี่นี่ตอนเย็นนี่ต้องมาผูกก่อนใช่ไหมครับ
ต้องผูกทุกวันน่ะเพราะว่าแม่มันส่วนใหญ่ถ้าไม่ผูกอ่ะตัวไหนไม่ผูกอ่ะมันจะ ปิดตัวอื่น
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นลูกคอกแล้วปล่อยเลย
ครับอันนี้คือเชื่องทุกตัว
ทุกตัวครับ
มีแม่ใหญ่ๆไหมพี่
ก็มีครับ อย่างแม่นี้เขาก็140กว่า145 46แม่เนี้ย
อ๋อแม่นี่140กว่า
แล้วนี่ลูกสาวเขาตัวนู้น
อ๋อ
ลูกสาวตัวโต
ก็เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราให้พี่พาชมแต่ละแม่ก่อนว่าแม่ไหนใหญ่ๆบ้างแล้วเดี๋ยวจะรบกวนจูงไปที่สว่างๆหน่อยให้พี่น้องเห็นอีกทีนึงเนาะพี่เนาะครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวพาชมข้าวกันได้พี่
นี่ อย่างชุดเนี้ยเนี่ยเขาแม่ลูกหมดเลยนี่แม่
ครับ อ๋อเดี๋ยวนะพี่ตัวนี้แม่หลักใช่ไหมพี่
นี่พี่ ครับนี่แม่เขาเลย
อ๋อครับอันนี้สูงเท่าไหร่พี่แม่นี้
145ครับ
อ๋อ145เป็นสายไหนพี่ตัวนี้
อุทัย
สายอุทัย
ครับ
อ๋อ แล้วอย่างถัดมาล่ะพี่
ก็นี่คือลูกสาวเขา
อ๋อตัวใหญ่นี่คือลูกสาวเขา
ครับแต่ทับพ่อชลบุรี
ครับตัวนี้สูงเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ไม่เคยวัดได้ดู140กว่ามั้งเพราะว่ามันดูเทียบกับแม่เขา
เท่าแม่เท่ากันใช่ไหมพี่ครับ
ใช่แล้วนี่ก็น้องสาวเขา
อ๋อนี่คือน้องสาว
น้องสาว
ตัวนี้เหรอพี่ตัวหลักเล็กนี่คือลูกเขาเหรอครับ
แล้วตัวนี้ลูกน้องตัวนี้ลูกตัวนี้แล้วลูกตัวนี้ไปไหนอะเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ไอ
คือชุดนี้ทับพ่อไหนพี่พ่อชลบุรีเหรอครับ
อีนี้ลูกเบิ้มทับเบิ้ม
อ๋อตัวนี้คือลูกเบิ้ม
ครับและตัวนี้คือทับนู่นพ่อจับ
อ๋อนี่คือตัวเล็กคือทับพ่อจับแต่นี่คือลูกเบิ้มเนาะ
ครับ ลูกเบิ้ม
ครับ ลูกเบิ้มตอนนี้
นี่ก็ควบกว่าเอง
ขวบกว่าอู้ใหญ่นะพี่เนาะ
สูง
แม่นี่มี145ลูกนี่ก็ตอนนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ 137 38น่าจะได้ครับตอนนี้
น่าจะได้น่าจะได้
ลูกเบิ้ม
แล้วลูกชายเจ้านี่นี่ตัวนี่
ใหญ่นะพี่เนาะอ่ะเดี๋ยวดูตัวต่อไปก่อนก็ได้พี่
นี่ก็ลูกเขานี่
ครับ อ๋อเขาได้ลูกแล้ว
ครับได้ลูกแรก
ครับ อันนี้ก็ 130กว่านะพี่เนาะ
ปีนี้ 37 38
ครับแม่นี้แล้วแม่ข้างหลังล่ะพี่แม่นี้แม่ใหญ่ๆเลยแม่นี้
แม่นี้มัน140 3 4 5มาเนี่ยครับเพราะผมก็ไม่ค่อยได้วัดทีแรกทีเดียว
แต่ถ้าพี่น้อง
ทีนี้มันเป็น
ถ้าชอบก็เดี๋ยว ดูตัวจริงอีกทีนะพี่นะเดี๋ยวให้พี่วัดอีกทีเนาะ
ตัวนี้มันเป็น
แม่นี้ชื่อแม่อะไรพี่แม่นี้ครับ
ทับทิมกรอบ
อะไรนะพี่
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบครับ
อันนี้แม่รวงทอง
อ๋อแม่นี้ทับทิมกรอบ
เขางามเขางาม
แล้วแป๊บนึงพี่มาทีละแม่เลยพี่มา เผื่อพี่น้องดูคลิปเผื่อสนใจก็จะได้รู้ชื่อเลย
แม่แรกนี่บัวบาน
ครับ ขออีกรอบพี่แม่นี้แม่หลัก
แม่บัวบานครับแม่นี้แม่บัวบาน
ครับ แม่บัวบาน แล้วทีนี้เขาก็ได้ลูกเป็นแม่นี้นี่
อันนี้ไอ้ ก่อนนึกชื่อไม่ออกแล้วอีนี้ไอ้ประกายเพชรลูกคนโตเขาประกายเพชรอีนี้
ครับประกายเพชร
ไอ้อะไรวะ นึกชื่ออะไรวะบัวบุญบัวบุญนี่บัวบุญ
อันนี้ อ๋ออันนี้คือลูกของเบิ้ม
เนี่ยครับลูกบัวลูกแม่นี้
กับแม่นี้
นู่น แม่บัวบาน
อ๋อแม่บัวบานอ๋อ
เป็นบัวบุญ แล้วก็มาลูกจันเพนนี่ลูกเจ้าแผนลูกพ่อจับ
บัวบุญครับ อันนี้ลูกพ่อจับก็คือแม่หลักได้ลูกแล้ว3ตัว
ใช่
พี่ใหญ่สุดนี่ก็คือ140กว่า
ครับแล้วไอ้ตัวน้องชายมันผมขายไปอยู่ทางโนเตียเนี่ยนั่นก็140กับ150เนี่ยน้องชายตัวเนี้ยตัวผู้
ครับ อ๋อ แต่ดูแล้วเขาให้ลูกใหญ่นะพี่เนี่ยแม่เนี่ย
ให้ลูกสวยใช่ครับ
ลูกเบิ้มนี่เผลอๆผมว่า150น่าจะมีเนี่ยวัวแค่ไอ้ควายแค่ปีนิดๆครับ
ก็ขอบผมกายสัก3 ปีอ่ะ ถ้ามีบึบ
อ่ะพี่รบกวนพาชมตัวต่อไปครับ
แล้วนี่แม่นี้รวงทอง
อ๋อแม่นี้รวงทอง
ทีนี้สายชลบุรีครับ
อ๋อแม่นี้สายชลบุรีเขากว้างมากนะพี่เนาะ
ครับ
เสียดายพื้นที่จำกัดเนาะอยู่ในคอก
ใช่ใช่
ครับ มาแม่นี้ก็140กว่านะพี่
นี่ทับทิม
ครับทับทิม น่าจะ145น่าจะมีแต่ถ้าพี่น้องชอบก็เดี๋ยววัดอีกทีเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับได้ครับ
ครับ แม่ทับทิมแม่นี้เห็นชัดเจนอยู่พี่แม่นี้เปิดราคาไหมพี่แม่นี้
เปิดครับ ไม่เอาเลยบอกเลยเขามาดู
เดี๋ยวปรับกล้องกันพี่ แม่นี้เปิดเท่าไหร่พี่แม่ทับทิมเนี่ยครับ
แม่นี้เปิดไว้130,000ครับ
130,000ต่อรองได้เป็นแม่เดี่ยวหรือแม่ลูกพี่
ครับผม แม่เดี่ยวครับ
อ๋อ
ท้องอยู่นมลงแล้ว
ก็คือใกล้ใกล้คลอดแล้ว
ครับก็
ผสมพ่อไหนพี่
น่าจะหลายเดือนนะนี่ครับพ่อขุมฝูงเลย
อ๋อพ่อจับ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีเนาะ
ใช่
ถ้าใครชอบก็
เพราะตอนนี้ทั้งคอกนี่จะเป็นพ่อจับหมดเลย
ครับ ถ้าใครชอบค่อยมาโทรมาคุยเนาะพี่เนาะ
ครับได้ครับ
ครับ ตัวอื่นล่ะพี่เดี๋ยวดูตัวถัดไป อันนี้จะเป็นควายเผือกล่ะพี่
สายเผือกแต่เตี้ย
อ๋อเขาจะเตี้ยหน่อย
นี่บุญล้อมชื่อบุญล้อม
อย่างควายเผือกนี่มีอยู่ประมาณ10กว่าตัวเนาะพี่เนาะ ครับ13 ตัว
13 ตัวมั้ง
ครับเดี๋ยวถ่ายอีกทีก็ได้พี่
ทีนี้เจ้าอ้วน
ตัวนี้ทรงเขาจะหนาๆหน่อยนะพี่เนาะตัวนี้
นี่ก็มาจากอุทัย
ครับ
มาจากอุทัย
ส่วนมากจะเป็นสายอุทัยเหรอพี่
ใช่ผมมาปลายนู้นนั่นแหละ
อ๋อพี่จะคือเริ่มต้นคือเน้นสายอุทัยมาครับ
ใช่ครับ แต่อุทัยแท้คือไม่ใช่ว่าอีสานมาอยู่อุทัยแต่เป็นอุทัยแท้
ครับ อุทัยแท้มีแม่ไหนใหญ่ๆบ้างพี่
แล้วก็แม่สวยนู่น
ครับ
สวยนี่141 142ประมาณนะครับ
อันนี้สถานะเป็นยังไงพี่ตัวนี้ท้องอยู่ไหมพี่
นี่ ท้องครับ
อ๋อท้องอยู่
แล้วก็ลูกนี่ลูกชายเขา อันนี้ลูกสาวเขา
เอาทำไมลูกเขาเผือกล่ะพี่
ไม่เผือก
เอาเหรอครับ
มันพ่อมันเป็นไอ้ รวยเงินอุทัยครับแต่ตอนนี้พ่อไทยผมอยู่ไปฝากเขาเลี้ยงอยู่ที่ดอนกลาง
ครับ
เนี่ยชุดพวกนี้เป็นพ่อ ของอุทัยหมดเลย
อ๋อ
ผมซื้อต่อจากผู้กำกับเขามาลูกพ่อมันอ่ะ
อันนี้ ก็สูงเป็น140แล้วพี่เนาะ
41 42
ครับ 141 42แล้วแม่นี่ล่ะพี่
นี่ลูกสาวเขานี่น่าจะมีมั้ง139 140
อันนี้คือลูกสาวเขานะพี่เนาะข้างหน้าเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ครับนี่ลูกชายมีลูกแล้วลูกแรก
ลูกสาวก็มีลูกแล้วครับ ลูกแรกด้วย ก็แต่140ได้นะพี่เนาะลูกเขา
น่าจะได้นะ
เปิดเท่าไหร่พี่แม่นี้แม่139เนี่ยพี่ประมาณนี้
แม่นี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับ 6-7 หมื่น
6-7 หมื่น
ครับ
ลูกตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับ
ถ้าใครชอบก็โทรมาคุยได้
ตอนนี้เรื่องท้องไม่แน่ใจเพราะว่าผมปล่อยคุมฝูงแต่มันเงียบเป็นสัตว์ไปนานแล้วอ่ะ
อ๋อ แต่อาจจะท้อง
อาจจะท้องส่วนใหญ่ท้องครับคุมฝูงเนี้ยไม่ค่อยรอดหรอก
ครับ เพราะเรามีพ่อคุมฝูงเนาะ
ใช่
ฝั่งนี้ล่ะพี่ฝั่งนี้ล่ะครับ
ทีนี้ก็เป็นควายถ่ายชีวิต เขาให้มาเลี้ยง1
อ๋อ
ตัว 2 ตัวนี่ แม่เลไล
อ๋อ ครับ
กับ จันเจ้า
อันนี้คือเขาให้มาเลี้ยง
เขาให้ลูกนี่เนี่ยลูกสาวเขาเนี่ยนี่ลูกสาวเขาเนี่ย
ครับ อันนี้ลูกสาวพ่อคุมฝูงนี่พ่อจับนี่คุ้นไหมพี่
คุ้นไหมยังไง
คุ้นไหมพี่เขาจับได้หมดไหม
ได้
อ๋อดันรบกวนถ่ายได้ไหมพี่ ออกให้พี่น้องเห็น
นี่เดี๋ยวจับมาให้ดูนี่
ครับจะให้พี่น้องเห็นเลยว่าเขา
ไอ้แผน หันดิ
พี่สูงเท่าไหร่ครับ
ผม165
เดี๋ยวพี่ลองยืนเทียบท้ายๆหน่อยครับยืนเทียบ ท้ายๆก่อนดิ
นะ
แสดงว่าเขาก็150กว่านะพี่ตัวเนี้ย
ใช่เขามีถั่วพวกบ้านอ่ะ
เนี่ยครับ ครับ150กว่านะครับ
อันนี้ มาดิ เดี๋ยว เขากิน
ตอนเย็นคือเสริมฟางตลอดใช่ไหมพี่
ตลอดทุกวัน
ครับ ถ้าพี่เอามามุมนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมจะได้เดินไปมุมโน้นครับ
อ่ะ
เผื่อจะไม่ชัด
มาเร็ว มาดิ
ของพี่นี่คือคุ้นทุกตัวใช่ไหมพี่
ทุกตัวครับ
พี่น้องไม่ต้องกลัวเนาะคือคุ้นทุกตัว
เป็นลวด เรียกว่าเป็นลวดอ่ะ
ไปอีกได้ไหมพี่นิดนึงครับมันเต็มกล้องพอดีเลยพี่
มา มาเร็ว
<laughs> ครับ
มามา เดินหน้าหาพ่อนี่
เดินหน้าลูก
เขาไม่ซื้อเลือกมึงอ่ะมึน
ตัวนี้ก็150ไปปลายๆเนาะพี่เนาะ
ครับ
เป็นสายเลือดจับกี่เปอร์เซ็นต์พี่ตัวนี้
เรียกไทย25จับ75
อ๋อจับ75ไทย25เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าลูกของเขาออกมาก็จะได้โครงสร้างแล้วพี่เนาะ
นั่นน่ะ
ครับ
2 เดือน
ครับ
ไอ้เผือกเล็กกับ2 เดือน
โอ้ย2 เดือนทำไมมันโตไวจังพี่2 เดือนพวกเนี้ย
นั่นลูกเนี่ย
อ๋อโตไวนะพี่เนาะ
ใช่ก็
ไม่ต่างจากมูล่าเนาะ
ไม่ต่างอ่ะ
ครับไม่ต่าง
มันจะเชื่องกับมูล่า
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันไทยมูล่าเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ไว้ใจคนอื่น
ครับอ๋อมันจะตื่นๆหน่อยแต่จับจะคุ้นกว่า
ใช่ เอามาที่แรกพวกบ้านเข้าใกล้ไม่ได้เลยผมได้คนเดียว
อ๋อ
เนี่ยผมท่านได้ผมจะเอาตะพายออกเพราะเขามาจมูกมันขาดไงเขาคนเจ้าของเก่าเขาเลี้ยงไม่ดี
อ๋อจมูกขาด
ผมก็จะปล่อยออก
แต่ถ้าได้ลูกชุดนี้ไปแล้วก็จะได้พัฒนาอีกชั้นหนึ่งเนาะพี่เนาะได้สายน้ำนมมาเติมเนาะ
คือ ใช่ใช่ครับ ใช่
ครับน้ำนมก็จะเติมโครงสร้างดีทีนี้ก็จะโตไวแหละทีนี้
ก็เราเอาความคิดของลุงอีกฝูงนึงอยู่ปอตโล
ครับ
แกเลี้ยงไทยจับเนี่ย
ครับ
แล้วก็แกก็ได้ลูกแก104 105 105เทิร์นอ่ะ
มีแต่โตๆใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้เขาจับมาคุมฝูง
ใช่ แม่อย่างผมเนี่ยแม่ไม่โตหรอกแม่มี 104มั่ง138
อ๋อ ครับ
39แต่ว่าคือได้เลือดมัน
แต่ถ้าแม่ระดับ145เหมือนฝั่งนู้นนี่คือยังไงลูกก็เกินนะพี่เกินแม่เลยครับงั้น
เกิน อันเนี้ยเนี่ยอีเนี้ยมัน
เดี๋
ลอยกระทง
ยวผมลองหามุมนี้ก่อนพี่ส่วนฝั่งนี้จะเป็นควายเผือกนะพี่เนาะ
เผือกล้วน
ครับ พี่น้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะพื้นที่มันจำกัดนิดนึงครับ
ที่มันแคบ
อยู่ในคอกครับที่แคบหน่อย อันนี้ก็จะเป็นควายเผือกหมดเลยนะพี่10 กว่าตัวใช่ไหมครับ
13 14ตัวมั้ง
13 14 ตัวถ้าพี่น้องชอบนี่คือแบ่งได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่บ้างครับพี่ความสูงอะครับ
มี130เดี๋ยว138 อีม
อ๋อโตสุด138เหรอครับ
ประมาณนั้นครับ
แต่แม่138ก็แบ่งได้ใช่ไหมพี่พาพี่น้องมาชมควายเผือกเนาะตัวอย่างนะครับเนาะ
แบ่งครับครับ
ไอพื้นที่มันจำกัดค่อนข้างจำกัดนิดนึงแล้วก็ฝนมันตกด้วยมันก็เลยหาพื้นที่ถ่ายยากสักหน่อย ไอตัวนี้ใช่ลูกเขาไหมพี่หรือว่าไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับลูกของตัวตาบอด
อ๋อลูกของแม่ตาบอด
ใช่ใช่
ครับไอควายเผือกตัวนี้เป็นสายไหนครับพี่
ใส่เก้าของอะไรก่อนเจ้าของเดิมเขาบอกผมอยู่ ทั้งอุทัยหรืออะไรเนี่ยเป็นเหล่าเก่าเขา
เราเก่าใช่ไหมพี่
ใช่
ได้มานานแล้วใช่ไหมพี่
อยู่กันไป5 ปีอะมั้ง
อ๋อ
5 ปี
ก็คือพี่จะมีพ่อควายเผือกอีกตัวหนึ่งเนาะเอาไว้ทับโดยเฉพาะ
ทีนั้นก็คือ หลักๆคือเอาไอ้นู่นไอ้จับทับ
หรือว่าไอ้ตัวใหญ่ทับเลย
ตัวใหญ่ทับเลย
อ๋อตอนนี้คือเอาตัวใหญ่ทับเลย
อย่างเดียวเพราะว่าต้องการขยายโครงสร้าง
อ๋อแต่ว่าพ่อควายเผือกมันเล็กเลยยังไม่เอาทับ
ใช่
ครับ สถานะเป็นไงพี่แม่นี้ครับ
ก็ ถามว่าสวยไหมสวยอะ
ท้องไหมพี่
ตอนนี้เหรอไม่แน่ใจ
ครับ เพราะเรามีพ่อคุมฝูงอยู่
ใช่
ครับ
เพราะ
แต่แม่นี้ก็สูง
ผมจะไม่ค่อยตรวจท้องไงเพราะว่าตรวจแล้วมันอาจจะมีกระทบเคยตรวจแล้วแท้ง
เคยหลุดเหรอพี่
เคย
ครับถึง135ไหมพี่ตัวนี้
36 37บางที่จะเคยวัดทีไง
ครับ
เคยวัดถึงนะ
เป็นตัวอย่างของควายเผือกเนาะพี่เนาะอย่างตัวอื่นก็ประมาณ 8-9 หมื่น
ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้
ครับต่อรองได้แล้วแต่ตัวส่วนรายละเอียดก็เดี๋ยว โทรมาถามพี่อีกทีหนึ่งเนาะเพราะมันมีอยู่10กว่า
สนใจก็มาชมที่คอกเลยดีกว่า
ครับมันมีอยู่10 กว่าตัวแล้วพื้นที่มันจำกัดครับก็อาจจะถ่ายให้ดูสัก
ใช่ใช่
ตัว2ตัวครับไปพี่เดี๋ยวรบกวนเอาตัวแม่ใหญ่ๆมาให้ดูหน่อยครับพี่
มาเร็วเอาที่
ครับ ดูเหมือนเขาท้องนะพี่นะ แต่เชื่องนะพี่เนาะ
เชื่องแต่นี้มันตื่นคนแปลกไง
ครับ แม่นี้ชื่ออะไรครับพี่ขออีกรอบครับ
ทับทิมครับแม่ทับทิมกรอบ
แม่นี้แม่ทับทิมครับเป็นสายอะไรบ้างพี่ตัวนี้ครับ
นี่ไทยจับครับ
อ๋อไทยจับเนาะ
ใช่ครับ
ความสูงเท่าไหร่พี่แม่นี้
145หรือไงเนี่ยครับถ้าจำไม่ผิดนะ
ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ประมาณนี้นะครับ
145ได้สถานะนี่น่าจะท้องไหมพี่
ก็ใกล้แล้วมั้งเพราะนมมันเริ่มลงแล้ว
อ๋อ
นมเขาเริ่มลงแล้ว
ครับ นมเริ่มมาแล้วครับแม่นี้เปิดเท่าไหร่ครับพี่แม่นี้
ใช่ 130,000ครับ
130,000ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ครับ ของพี่สูง165เนาะให้พี่น้องลองเทียบดูครับเนี่ยประมาณนี้ ก็สูงพอสมควรครับแม่นี้ประมาณ145ได้ แต่ไม่ต่ำกว่า145ใช่ไหมพี่
ไม่ต่ำครับ
จะมีแต่จะสูงขึ้นเนาะมีแต่จะบวกเนาะครับแม่นี้
ใช่ นี่ประมาณ4 ขวบแม่มึงนี้เฮ้ย 4-5 ขวบตรงนี้
ประมาณกี่ขวบครับได้ลูกกี่ตัวแล้วครับ
ลูกตัวแรกกินยาหมาแดงแท้ง
อ๋อ
ยาเขาฉีดยาข้างนาไง
ครับไม่รู้ครับอันนี้คือในท้องคือลูกตัวที่2ใช่ไหมครับ
สอง
ครับ140กว่าตัวนี้ ถ้าพี่น้องชอบก็มาต่อรองเอานะครับเนาะ เดี๋ยวรบกวนพี่พาชมตัวต่อไปหน่อยครับ
มา
ตัวอย่างตัวต่อไปครับ
ไป
จะถ่ายยากหน่อยนะพี่มันแฉะเนาะ ครับแฉะหน่อย ตัวนี้ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้ครับ
น่าจะมี140แล้วมั้งครับ
140ได้นะครับ
ใช่
นี่ได้ลูกกี่ตัวแล้วครับตัวนี้
ตัวแรก
อ๋อลูกแรก
ปลายสาวใช่
ครับตัวผู้ตัวเมียครับพี่
ตัวผู้
อ๋อลูกตัวผู้ สายไหนครับพี่ตัวนี้ครับ
เป็นถ้าพ่อแม่เขาว่าอุทัยแต่ พ่อชลบุรีเลือดร้อย
อ๋อระหว่างอุทัยกับชลบุรีผสมกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ตัวนี้แบ่งไหมพี่ตัวนี้
แบ่งครับ
เปิดเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
วันนี้ก็แสนขึ้นครับ
ประมาณเท่าไหร่พี่
130,000
ให้พี่น้องต่อเอา
ครับต่อรองได้ครับ
ครับ ราคานี่ต่อรองได้ทั้งหมดใช่ไหมพี่
ได้ครับทั้งหมดครับ
ถ้าใครชอบก็มาชมตัวจริงเอาเนาะ
ใช่ครับ
ครับ140ได้เนาะพี่เนาะ
ได้
ควายคือเลี้ยงธรรมชาติไม่ได้ขุนอาหาร
ไม่ได้ขุนอาหารเลยธรรมชาติเลยหญ้ากับฟาง
ครับกินฟางตอนเย็นครับ อาจจะถ่ายเดินไม่ได้อ้อมตัวได้เพราะว่าพื้นที่จำกัดหน่อยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับให้พี่น้องชมก่อน ถ้าใครชอบก็ค่อยมาชมตัวจริงเนาะครับ
มาคุยกันได้แวะเวียน
อายุเท่าไหร่พี่ตัวนี้ครับ
3 ขวบเท่าไหร่วะแม่
3 ขวบกว่าใช่ไหม
สามขวบ4 ขวบ
ถึง4ยังถึงละ
ได้แล้วได้ 4 ขวบ
ครับ 4 ขวบ
เพราะก็ท้องตอน3 ขวบ
อ๋อก็ลูกตัวแรกก็
ใช่ใช่
นั่นแหละอีก
ใช่
ไปได้อีกเยอะอยู่พี่เพราะว่าเขาเพิ่งลูกแรกอยู่เนาะ
ไปได้อีก เพราะท้ายยังสูงควาย
ครับทายเขาสูงอยู่โอเคครับพี่ไป อันนี้เป็นลูกเบิ้มพันล้านเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับเบิ้มพันล้านกับแม่ตัวนี้
แม่สายอุทัย
ครับแม่สายอุทัย ตัวนี้เปิดไหมพี่ตัวนี้
เปิดครับ120,000
120,000 ต่อได้ไหมพี่ตัวนี้
ครับผม นิดหน่อย
อายุเท่าไหร่พี่ตัวนี้
2 ขวบเท่าไหร่2 ขวบกว่าครับ
ประมาณ2 ขวบได้
2 ขวบนิดนึง
ครับ
เพราะน้องมันได้กี่เดือนเนี่ย6ก็เราทง
ครับ อีกไม่นานก็จะได้ผสมนะพี่เนาะตัวนี้ครับ
ครับครับแต่
แม่
ใจจริงจะให้3 ขวบถึงจะทับ
ครับ ให้ได้อายุหน่อย
ใช่
อ๋อ ตัวนี้ตอนนี้เขาเกือบ140แล้วนะพี่เนาะตอนนี้
ใช่ต่ำกว่าพี่ไม่เท่าไหร่นะ
ครับ ต่ำกว่าพี่นิดเดียวเอง แล้วก็เกิดจากแม่ใหญ่สายอุทัยด้วยครับตัวนี้ มีตัวไหนพอ ให้ดูบ้างพี่ตอนนี้ พอโตๆหน่อยพี่
ก็มีสวยแม่สวยนู่นท้าย
แม่นี่เราถ่ายแล้วนะพี่เนาะ
ใช่นี่แม่สวยนี่
ครับ
แม่สวยท้ายในคอกเลยมั้งตรงนี้สว่างหน่อย
ถ่ายในคอกเลยพี่ตรงนี้พอสว่างหน่อย
ไปหลบมาดิ เร็ว เร็วหลบดิหลบจิ อย่ามึนดิ เอามา
มาลูกมาออกก่อนเร็วออกก่อน
เร็ว ใช่ไหม นี่แป๊บเดียว เขามากินต่อไหม
มาลูกมาเดี๋ยวค่อยกินต่อแล้ว
อ่ะ แป๊บ
แม่นี้ความสูงประมาณเท่าไหร่พี่ได้วัดไหมครับ
141 42ครับ
ครับประมาณ141 42
วัดตั้งแต่มาแล้วเนี่ย
อ๋อวัดตั้งแต่ซื้อเลยเหรอครับ
ครับมาอยู่กับผมนี่3-4 ปีแล้ว
ครับได้ลูกกี่ตัวแล้วครับพี่ตัวนี้ครับ
จำได้1 2 3 4ตัวนี้ครับ
อ๋อลูกตัวที่4เหรอครับ
ครับ4ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไหมพี่
ก็เปิดครับ
เท่าไหร่พี่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็แสนประมาณ130,000ต่อรองได้ลูกใช่ไม่ลูกตัวผู้แล้วก็อาจจะมีท้องติด
แม่ลูกใช่ไหมพี่อ๋อ ครับสายไหนบ้างพี่ตัวนี้ครับ
นี่ก็สายอุทัยกับ ท่อ
อ๋อท้องเจ้าจับ
ครับ
ครับเป็นควายสายอุทัยเนาะตัวนี้ครับสายไอ้ท้องกับจับ
อุทัย
แล้วก็เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ตัวเมียพี่
ตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับก็คือแม่ท้องติดลูกด้วยครับ
ครับ ใช่
130,000ต่อรองได้ครับ ของพี่จับได้ทุกตัวเนาะ
ทุกตัว
จับได้ทุกตัว
ก็จะมีแบบตื่นคนเวลาคนมาจะตื่นหน่อย
ครับเขาจะผิดกลิ่นหน่อยนะพี่เนาะ
ๆใช่ใช่นี่อย่างเงี้ยผมก็เพิ่งจับได้เพราะแทงนภาเอง
อ๋อ
น้อยตัวที่แทงนภาเองเขาเล่นง่าย
ครับอันนี้แม่เผือกนะพี่แม่ฝั่งนี้
แม่เผือก
แม่เผือก
อีกนั้นไม่แพงครับแม่เผือกเตี้ยนั่นอยู่ประมาณ65
ราคาแม่เดี่ยวหรือแม่ลูกครับพี่
แม่เดียวครับแต่ท้อง
แม่เดี่ยวท้องไหมพี่ อ๋อท้องด้วย
ครับ ลูกสาวเขายืนอยู่ในลูกสาวนะ แม่ลูกนี่60,000
อันนี้แม่ลูกใช่ไหมพี่
ครับ
ครับลูกตัวผู้ตัวเมียครับพี่
ตัวผู้
อ๋อลูกตัวผู้
ปีแล้วฟุกครับ13ตัวตัวเมีย2 3ตัวเอง
ได้แต่ตัวผู้เลย
ตัวผู้หมดเลย
แม่นี้ก็สวยดีนะพี่เนาะแม่นี้
สวย
ครับราคานี่คือต่อรองได้ทุกตัวใช่ไหมพี่
ทุกตัวครับ
ก็คือเปิดให้พี่น้องต่อเอาเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วลูกชายเขาอยู่นู่นน่ะ
ครับอ๋อลูกอยู่โน่นครับ
ใช่ลูกไม่สวย
ถ้าพี่น้องชอบก็เดี๋ยวก็มาดูตัวจริงมาต่อรองเอานะพี่เนาะเป็นราคาเปิดเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ ครับผม
ราคาเปิดถ้าคุยถูกคอก็ลดกันไปเนาะพี่เนาะ
ใช่ยิ่งคุยเย็นๆยิ่งแหมถูกคอนี่ยิ่งแจ๋ว
ครับ <laughs> ของพี่เริ่มเลี้ยงมากี่ปีแล้วพี่ทั้งหมดครับ
ก็ปีนี้ปีที่7ครับ
อ๋อปีที่7
ครับผม
แฟนพี่บอกว่าเมื่อก่อนพี่ทำนาเป็น100 ไร่ใช่ไหมพี่
เป็นร้อยเป็นร้อย
เอาแล้วคิดยังไงหันมาเลี้ยงควายล่ะพี่
ทำตั้งแต่นาปีมา ก็เริ่มราคาข้าวเริ่มตกก็ ลองดูเพราะว่าดูพื้นที่มันมีที่รกที่ร้างอยู่ไง
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยง
เคยเลี้ยงตั้งแต่ตอนเด็กหรือพี่หรือว่าไงครับ
เคยเลี้ยงครับตอนเด็กเลี้ยงมากับพ่อกับแม่แหละ
ครับ ครับ
เลี้ยงมาเรื่อยๆแล้วก็มาเลิกพอเริ่มทำงานก็เลิกกันไป
ครับ
พอนี้มาจังหวัดเขาเล่นควายกันตอนที่ผมเลี้ยงก็ยังไม่เล่นนะ ยังควายไม่แพง
ตอนที่ซื้อยังไม่แพงใช่ไหมพี่
ยังครับ
ครับ
ตอนนั้นซื้อแม่ไซส์เนี้ยไม่เกิน 30,000 แม่ลูกอ่ะ
อ๋อ
ไม่เกิน
พี่เริ่มแบบไหนพี่หันมาซื้อเลยใช่ไหมพี่ซื้อเข้าเลย
ซื้อเข้าเลยยกฝูงเหมาฝูงมาเลย
เท่าไหร่พี่เริ่มตอนแรกครับ
15 ตัว
15 ตัว
330,000 340,000
ครับ อันนี้7 ปีแล้วเหรอพี่ปีนี้
7 ปีแล้ว
ได้คืนหมดยังพี่7
ปีนี้ปี7
ปีละ
ถามได้คืนหมดไหม มันก็ได้คืนนะ
ได้คืนอยู่ไอ้ที่เหลือนี่คือ
ใช่ อาจจะมีทุนบ้าง
นิดหน่อย
ใช่
อ๋อ แต่การเลี้ยงนี่คือของพี่ล้อมลวดไว้
พร้อมลวด
ปล่อย
คือควายผมเป็นลวดทุกตัว
ครับ
ส่วนใหญ่ที่มาซื้อกันใส่คนเลี้ยงเขาจะซื้อไปว่าหนึ่งเขาดูว่าเป็นลวดไหม
ครับ
เพราะว่าที่
อันนี้คือเป็นเลือดเป็นลวดเป็นสะพายใช่ไหมพี่
ใช่เป็น
พอสนสะพายถึงเวลาก็มามัดให้เขาอยู่แบบนี้เลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าไม่มัดเป็นยังไงพี่ถ้าไม่มัด
โอ้โหคอกแตก
ของแตกต้องมัดไว้
ต้องมัดต้องมัด
คือฟางนี่ให้กินตอนเย็น
ใช่
กี่ก้อนพี่ฟางเลยครับ
วันหนึ่ง12 ก้อน
อ๋อวันละ12ตอนเย็นอ๋อเสริมเขา
12 ก้อนใช่ครับ เสริมเขา
อ๋อเพราะพื้นที่เรามันก็
เสริม
จำกัดอยู่ครับ
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีถามว่าควายมันก็เยอะแล้วก็พื้นที่การกินมันไม่พอไง
ครับ
ไม่พอมันก็ต้องนั่นไปอ่ะ
ครับ
ต้องมีเสริม
ต้องมีเสริม
เหมือนเรากินมาไม่อิ่มเข้าคอกมันก็มอง
ยุ่งยากไหมพี่เวลาทำคลอดครับ
ไม่ยุ่งนะ
ก็ออกง่ายใช่ไหมพี่
ก็ง่ายบางตัวก็ง่ายบางตัวก็ยากแต่คือเราก็ศึกษาเอา
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการฉีดยา
ครับ
หรือการดูว่าควายป่วยควายเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ครับ
ศึกษาเอา
ใช่ครับ
ถ้าพี่น้องมือใหม่ก็ไม่ต้องกังวลมากใช่ไหมพี่
โอ้ยสบายครับ
ครับ
คือหนึ่งเราดูควายให้เป็นแล้วก็ดูการเจ็บป่วยเขาเนี่ยการกินหญ้า
ครับ
จมูกแห้งไม่แห้งเงี้ย
ถ้าเห็นผิดปกติก็โทรถามคนที่เขาเป็นก่อนนะเนาะ
ใช่
ครับจะได้ง่ายในการรักษานะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เพราะยาประจำคอกนะก็มีไอ้พวกอะไร แก้แพ้แก้ไข้แก้อักเสบ
อันนี้คือเรามีติดไว้
บำรุงต้องมีติดเลย
ครับ แล้วฉีดแล้วพี่ฉีดเองไหมครับ
ฉีดเองครับ
อย่างเกษตรกรพี่น้องหลายๆท่านไม่ค่อยกล้าจะทำเองนี่
มาศึกษาได้ครับมาศึกษาได้เลยผมสอนได้เลยเพราะว่าไอ้อย่างธนาพานเมื่อก่อนผมก็จ้างมาแทง
ยากไหมพี่ยากไหม ครับ ครับ
ตัวหนึ่ง สูงสุดคือ500
อ๋อ
ค่าจ้างต่อตัว
ครับ
แล้วก็มีถูกสุดก็300
มันจะเป็นที่ว่าเราไม่กล้าทำมากกว่าไหมพี่ที่เราไม่เป็นเนี่ยครับ
บางคนไม่รู้ไง
ครับไม่รู้เลยไม่กล้าทำแต่ถ้าอย่างมีพี่เลี้ยงมีคนทำให้ดูก่อนก็ได้อะเนาะ
ไม่รู้จะทำยังไง ใช่ใช่ ใช่ใช่
ครับ
เพราะอย่างฉีดยานี่ก่อนผมก็ไม่เป็นผมจ้างหมอมา
ครับจ้างหมอมาก่อน
ทีนึงก็ตัว300
ครับ
300 10ตัวก็3,000
อย่างถ้าเราทำเป็นนี่ก็ลดค่าใช้จ่ายลงมาเยอะ
ก็ยาขวดได้10ตัว
โอ้นะลดมาเยอะเลยครับ
ใช่ยาขวดได้10 ตัวแล้วขวด300เอง
คนละเรื่องเลย ครับ ก็ถือว่าประหยัดลงเยอะเลย
ผมก็เลยแบบว่าก็ศึกษาเอา
ครับ ถ้าเทียบกับทำนา
ของ
แล้วหันมาเลี้ยงควายนี่ ทำไมถึงหันมาเลี้ยงควายพี่จากที่ทำนาเป็นร้อยไร่พี่พอบอกพี่น้องได้ไหมครับ
มันก็เหมือนกับว่าจุดอิ่มตัวของเราอ่ะ
อ๋อ
คือเบื่ออยากมาทำอย่างนี้มั่งลองหมุนดู
ครับ แล้วได้ไหมพี่ทำเยอะๆอย่างนั้น พอได้เยอะไหมพี่
มันก็พอได้นะเมื่อก่อนพอได้แต่มาหลังมันไม่ได้มันเหมือนกับว่า
ราคาเหรอพี่
ราคาร่วง
อ๋อ
แล้วก็ข้าว มันมีภาวะเรื่องนกเรื่องอะไรมาเงี้ย
ครับ
จะเกี่ยวนกกวน
ครับ
ข้าวก็ร่วงเยอะ
ก็หันมาทำหลายๆอย่างเอาเนาะ
ใช่ใช่
ครับหันมาทำหลายๆอย่างเอา
พอมาทำเรื่องควายปุ๊บมันดีกว่า
ครับ
อย่างบางทีเราจับมาแค่3 เดือนเงี้ย นึกว่ามีคนมาชอบเผื่อมีกำไรแล้ว
อ๋อเราก็ปล่อยไป
ปล่อยเลย
อ๋ออาศัยว่าเราทำนาด้วย
ใช่ใช่
ก็คือเลี้ยงควายไปด้วยเป็นอาชีพเสริมอีกทางหนึ่งไป
ใช่ ใช่บางตัวบางทีเรามาแล้วปุ๊บมันไม่สวยจริงตอนมาไม่สวยแต่ว่ามาอยู่กับเราแล้วมันกินสมบูรณ์นอนดี
ครับ ครับ
อิ่มมันก็คืออ้วนขึ้นมาคนมันถูกตาเอามีราคา
ครับ ครับ
มันก็ว่ากันไป
อันนี้คือเป็นแนวทางให้พี่น้องอีกแนวทางหนึ่งเนาะคือไม่ได้ทำอย่างเดียวนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ คือ เลี้ยงควายหนึ่งต้องอดทน
ครับ
จะไปแบบว่าโหแบบราคาร่วงตามเขาไม่ได้
อืมครับ
มันต้องนิ่งอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามีอย่าง พี่หลายคนที่เลี้ยงมาก่อนเขาก็บอกว่า เขาเลี้ยงควายมาเป็น10 ปีเขาบอกว่ามันขึ้นลงเนี่ย ก็หลายรอบแล้ว
เป็นปกติใช่ไหมพี่
ใช่เป็นปกติใช่
ครับ จะมีแต่ คนส่วนมากจะขายออกตอนราคาร่วงเนาะซื้อเข้าตอนแพง
ใช่เหมือนกับว่าเฮ้ยเลี้ยงไปแม่งลงเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ ให้พี่น้องอดทนนะพี่เนาะ
ใช่ต้องอดทน
ครับ
อย่างผมตอนนี้ผมก็เนี่ยตอนนี้2 ปีเนี่ยผมไม่ได้เอาเข้าเลยก็คือมีแม่เราเองหมดเนี่ย
อ๋อ ครับก็คือมีแต่ลูกคอกนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ขายไปก็ยังเหลืออยู่เท่าเดิม
ใช่
โอ้แต่แม่นี้เขาวงสวยมากเลยนะพี่ตัวนี้
เนี่ยมาตอนแรงๆเกลี่ยกัน500ไอ้5,000เนี่ย
เอ้าเหรอครับ
ร้องมา115,000มั้ง
ครับ
ลูกตัวหนึ่ง เกลี่ยกันอยู่5,000ค่ารถ
อ๋อเคียงอยู่5,000ก็เลยไม่ได้ขาย
ผมก็บอกว่าผมซื้อเขาอะผมไม่จะไปซื้อพี่อย่างเงี้ย
ครับ
ค่ารถผมต้องจ่ายนะไม่ใช่พี่จ่ายให้ผม
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วพอพี่มาซื้อผมผมต้องจ่ายให้พี่เลยมันไม่ใช่ไง
อยู่ที่คุยกันเนาะบางทีคุยกันแบบไม่ได้ร้องเผื่อ
ใช่ใช่บางทีคุยกันใช่
ครับไม่ได้ร้องเผื่อเดี๋ยวรบกวนพี่พาชมแต่ละตัวอีกทีหนึ่งครับพี่เผื่อพี่น้องจะจำชื่อไม่ได้เนาะ
ครับ
โอ้แต่แม่นี่วงเขาก็สวยมากเนาะพี่เนาะ
นี่แม่ลวงทองลวงทอง
ครับ
นี่อยู่ผมให้ลูกมา3-4 ตัวเนี่ย
ครับ ตัวแรกนี้สูง100ประมาณ140เนาะพี่เนาะได้100ตัวนี้ 145ครับ
45 ครับแม่บัวบาน
แม่บัวบาน
ใช่
พอให้ลูกมาเป็นตัวนู่นนะพี่ตัวสูงหน่อย
นู่นประกายเพชรแล้วก็นั่นนี่น้องสาวเขา
ครับ อันนี้น้องสาวครับ
ไอ้บัวบุญ
บัวบุญอันนี้คือลูกของเบิ้ม
แล้วน้องเล็ก นี่ลูกเบิ้มอันนี้ลูกจับ
ครับ อันนี้ลูกจับครับ
ครับ
ไปพี่ตัวต่อไปครับ อันนี้แม่ลวงทองนะพี่เนาะ
แม่หลวงทอง
โอ้แต่เขาสวยนะพี่เนาะถ้าใครอนุรักษ์นะพี่เนาะ
ใช่
เปิดไหมพี่แม่นี้ถ้ามีคนอนุรักษ์คนชอบเนี่ย
ก็เปิดตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่8-9 หมื่นน่ะ
ได้เนาะพี่เนาะค่อยคุยกันเอาเนาะ
ได้ ครับ
ตัวนี้เขาสวยเลยตัวนี้เขา
เพราะตอนราคาแรงก็เกลี่ยกันอยู่แค่5,000
ตอนนั้นเปิดไปเท่าไหร่พี่ตอนราคาสูง
115,000ลูกตัวหนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้เลี้ยงลูกเลยเลี้ยงลูกอยู่ไหมพี่ตอนนี้
ลูกเขาอยู่ไหนนี่มั้งเนี่ยลูกเขาเนี่ย ตัวผู้เนี่ยนี่
ครับอ๋อสถานะคือเลี้ยงลูกอยู่เนาะ
ใช่แล้วก็น่าจะท้องแล้ว
ครับตัวนี้ล่ะพี่
ทีนี้ทับทิมกรอบครับ
ทับทิมกรอบนี่ก็ไม่ต่ำกว่า145นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับอย่างต่ำๆแล้วประกันเลย 145ครับ
นี่ไงนมเขาเริ่มลงแล้วเนี่ย นี่อย่างนี้ดูนี่
เดี๋ยวนะพี่หามุมก่อน ถ้านมเริ่มลงเนี่ยอายุครรภ์ประมาณเท่าไหร่พี่ควายเนี่ยครับ
ใกล้แล้วครับน่าอยู่ประมาณ7 เดือน
อ๋อก็เหลืออีก3-4 เดือนก็น่าจะออกนะ
มา 7 เดือน 8 เดือนเนี่ยใช่
7-8 เดือนเนาะครับอันนี้คือแม่อะไรนะพี่
เป็นไฟสาวไงถ้าเกิดไฟอายุมากมันจะลงใกล้ออกเลย
ครับอ๋อถ้าควายสาวเขาจะลงก่อนก็เหมือนวัวนะพี่เนาะ
ใช่ลงก็ออกเลย
ครับส่วนแม่นี้ล่ะพี่แม่ของแม่เผือก
แม่นี้128เอง
ครับ
128แม่เผือก
ครับแม่นี้128
65
65
ถ้าลูกด้วย70ไปได้เลยเนี่ยลูกตัวเมีย
ครับ ไปได้เลย อ๋อลูกตัวเมียด้วย
ใช่ครับ
ถ้าซื้อตัวเมียคุ้มกว่าแหละพี่ทับไปยังพี่แม่นี้
ไหน
เนี่ยครับ
ทับแล้วครับ
อ๋อแม่ท้องแถมลูกตัวเมียอีกครับแต่มีปลายหางเขาขาดหน่อยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ไม่ขาดครับขนมันขี้โคลนมันไม่ล้างไง
เอ้าเหรอครับ เอาอ๋อไม่ได้มีตำหนิแต่ว่ามันติดที่โคนเฉยๆอ๋อขนมันร่วงเฉยๆ
ไอ้นี่ ใช่ครับ ขนร่วง
ครับก็คือ
นี่เหมือนกันเนี่ยธรรมดาห่างเขายาวนี่นะ
ครับ
เนี่ยธรรมดาห่างเขายาวมานี่เลยนี่
อ๋อที่เห็นคือ หางน้อยๆนี่คือควายติดที่โคนเฉยๆ
ใช่ที่ไม่ได้อาบน้ำมาอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับอ๋อต้องบอกพี่น้องก่อนเนาะ
ไม่ห่างคาดไม่ได้แล้วครับ
ครับ ไม่ใช่ว่าปลายหางขาดเนาะครับ
ครับ
ตัวต่อไปเลยพี่ตัวนี้ครับ
อันนี้เจ้าอ้วน
ตัวนี้จะอ้วนตัวนี้ก็เปิดใช่ไหมพี่
เปิดครับ
ครับเท่าไหร่พี่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็เมื่อกี้บอกไป60,000ต่อรองได้
ครับ 60,000ต่อรองได้เนาะ
เนี่ยคูนี้70,000เนี่ย
ครับ
เผือก
แม่เผือกส่วนแม่นี้เหรอพี่แม่นี้ฝั่งนี้
นี่ก็7-8 หมื่น
7-8 หมื่นได้เนาะ
ครับต่อรองกันได้
ครับให้พี่น้องมาชมเอานะพี่เพราะมีหลายตัวเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ครับมีหลายตัว
นี่แม่สวย
ส่วนถ้าพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่เอามาทับพ่อจับได้ไหมพี่
ได้เลย
ได้เลยเนาะ
ครับได้เลย
เอามาทับได้เลยเนี่ย
พ่อผมนี่ไปอยู่ตรงกลางตัวเลยให้เขาไม่มีพ่อควาย
เอ้าเหรอครับ
ผมก็เอาไปพวกกัน
อ๋อให้พวกกันครับ
เพราะเรามี3ไงเผือกอยู่นั่นตัวหนึ่ง
ครับ ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้ๆก็มาทับได้นะพี่เนาะพัฒนาเอา
ได้เลยได้เลยครับ
คิดค่าผสมเท่าไหร่พี่
ว่ากันเองไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าผมเคยไปทับเขาไม่เอาตังค์สักบาทหนึ่ง
เอ้าเหรอพี่อ๋อก็คือว่าเหมือนช่วยกันไป
จริง ใช่เราต้องมีแบบต้นแบบอะไรเขาเรียกอะไร
ครับ
เขาเรียกอะไรที่ว่าเป็นแบบเราอะ
มีแบบพักพวกมีแบบน้ำใจให้กันเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่เราไปอยากได้ของเขาเนี่ยเขาก็เอาเลยทับเลยไม่เป็นไร
ครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น
นี่แม่กุหลาบ
ควายเผือกเนาะพี่เนาะอันนี้แม่กุหลาบครับ
กุหลาบนี่ดาวเรือง
ดาวเรืองฝั่งนี้
ดังนั้น นี่ดาวเรือง นี่อะไรจำนึกก่อนนึกชื่อไม่ออกเนี่ย
อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่พี่เพราะว่าควายยังไม่ได้อาบน้ำครับเอามาถ่ายก่อนยังไม่ได้ลงน้ำ
ได้ ทีนี้ทองสุก
ครับฝั่งนู้นเหรอพี่
ทีนี้ลำดวนลำดวน
อ๋อนี่ลำดวน
นี่ทองสุก
ครับ
แล้วก็มาบุญมีลูกแม่มั่งเหรอนี่บุญมี
ครับ ฝั่งนี้เปิดตัวเท่าไหร่พี่ความสูงประมาณเท่าไหร่บ้างพี่ครับฝั่งนี้ครับ
ตัวไหนครับ
ฝั่งนี้พี่3ตัวเนี่ยครับ
เผือกนี้ก็อยู่ประมาณ 80,000 70,000 80,000 นะครับมาคุยกันเอา
ครับ อ๋อ 7-8 หมื่น ครับราคาคุยกันเอาเนาะ
ครับเพราะตอนนี้ราคาควายมันลงมาคุยได้
ครับ
เราก็ลองไว้ก่อน
ก็คือร้องเผื่อต่อเนาะ
ใช่ครับ
ครับร้องเผื่อต่อ
ใช่
นี่ครับการดูแลก็จะเป็นการนอนมุ้งเนาะพี่เนาะ
มันมุ้ง
นอนมุ้งให้กินฟาง
ก็ฉีดยายุงก็ประมาณ 3-4 วันฉีดที
ครับ
ฉีดรอบมุ้ง
อ๋อ
ถ้าไม่ฉีดหน้านี้เยอะ
ครับ
ยุง
ถ้าพี่น้องสนใจก็มาชมตัวจริงเอาเนาะพี่เนาะอยุธยา จะหาฝูงที่เป็น30แบบนี้ก็ยากนะพี่เนาะภาคกลางเนาะ
ใช่
ภาคกลางเขตนี้นี่มีฝูงควายเยอะๆไหมพี่มีไหมแบบเป็น 30แบบของพี่
ตอนนี้ เหลือผู้กำกับอยู่วัคดินอีกข้อหนึ่งอีกนั้นประมาณ20 กว่า
อ๋อประมาณ20
ครับ
ครับเป็นควายแบบไหนครับพี่ฝูงนั้น
แบบเดียวกันเนี่ยครับ
อ๋อ
แบบเดียวกัน
สายพัฒนาเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าลูกไอ้พ่อที่อยู่ดอนกลางก็ผมซื้อต่อเขามาเป็นลูกของไอ้เงินอุทัยผู้กำกับอเนก
ครับ ครับ
เพราะผู้กำกับสถิตอ่ะเขาไปเอาแม่จากผู้กำกับอเนกมา
ครับ
แล้วได้ลูกตัวผู้
ของพี่นี่โทรได้ตลอดเนาะถ้าพี่น้องเห็นคลิปสนใจ
ได้ครับ
อยู่ใกล้ๆก็มาคุยกันอ่ะรบกวนฝากเบอร์โทรกับพิกัดอีกรอบหนึ่งครับพี่
ครับ ก็อยู่ตำบลธนูครับอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอยู่ข้างลานจอดรถฮอนด้า
ครับ
ชื่อจุมพลชัยเลิศ
ครับ
เบอร์โทรก็ 0937610252 ครับ
ครับ Facebook มีไหมพี่
Facebook ผมจำชื่อเฟซไม่ได้
ก็เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นเนาะ Facebook ไลน์ละพี่เบอร์โทรเป็นไลน์เลยไหม
ครับครับ ไลน์นี่ลูกสาวมันทำผมก็ไม่ค่อยรู้ว่า
ถ้า save แล้ว ก็เดี๋ยวเอา Facebook ขึ้นก่อนก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวผมขอขอบคุณพี่มากครับ
ครับ
เดี๋ยววันหลังจะขอมาอนุญาตมาอัปเดตให้พี่น้องชมอีกทีนึงเนาะพี่เนาะ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ ครับ